ตัดใหม่เมื่อกี้
ตอนนี้มาฮอดหน้าแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มีหลายคนมีลุงตุงหรือลุงต้นทีมงานพอทานวันนี้ มื้อหน้ามาสองคนเนาะคำแหงมื้อนี้เขามาสาม
เป็นครั้งที่สองพี่น้องบ่าวตุ้งได้
เดี๋ยวสิพาไปเก็บกุ้งเพิ่นน่ะ
มาบ้านคำแห้งนี่พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดหน้าเลยพี่น้องเลย
พาสิไปเก็บกุ้งพี่น้องเอ้ย
กำลังสิพากันไปเก็บกุ้ง
<laughs> ไป
เบิ่งกันวะ ดีเป็นไง
สิมานประมาณก็ได้เพิ่นดูดไว้แล้วว่าซั่น เอาขี่ลงไป ไปทางไหนเนาะบัด ย่างลงทางนี้เนาะลุงตุง
มีทางไปใช้ทาง
ทางเราเก็บมันกับพูด
บ่ได้ไปหลักที่
ว่าได้เป็นหลากไปเก็บมาปักหลายหนึ่งมือ
หมักโม่จะว่าชุกแล้วเนาะ
ไปเบิกหมกมุ่งไป
<laughs>
มาจะคือสิมาหลักนี่แล้วก็
อยู่บ้าน
หมกมุ่งหน่วยใหญ่เลย
อยู่บ้านคำแห้งพี่น้อง บ้านคำแห้งเมือง
มากันสามคนพี่น้องมือนี่
ไซบุทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ลงไปหาเก็บกุ้ง เนาะ
มาแบบใหม่ได้พี่น้องมามือนี่จะได้งมกุ้งพี่น้อง
มาเป็นทีมเลยแต่ง
มาเป็นทีมพี่น้อง
เบิ่งการแต่งตัว
นั่นก็สายการบินนะบ่ได้มาเมื่อนี่พี่น้องฝากถึงนี่เด้อพี่น้องสายการบิน
มาเวียกเนาะมาส่งอันนะ พิมพ์ให้ยาปูอยู่บ้านแต่กะ ลงมาเลย
มา ทำแห้งเข้าเนาะพี่น้อง
ไปหาเบิ่งกุ้งก่อนแห้งได้แหละ
คือว่าเขามาหากินข้าวใช่เนาะ
ชิมีหรือว่าไหน
ปลูกถั่วดินปลูกไปแล้วมันแห้งแล้งท่าน
มันเยียบไปเลย
<laughs> ส่วนหมกถั่วดินได้พี่น้องเขาเคี้ยวนี่ก็ได้ มาเดินหญ้ามาแม่นเนาะ
มางูเก็บบ่ได้บ่เนาะ
สวนหมากถั่วดินหมากโม่นปลาขึ้นเขาจังลอย
โอ้โห เขาเห็นเหี่ยวว่าแถวนี้บ่ได้กลัว
โอ้ยยังมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
เถอะหายขนาด
พอดีได้ตก
หางใหญ่
เป็นดูสวนอีกเลยนี่เนาะ จ้างดูสวน หมักโม่
ค้าขายของหมู
ขายโม่วะ <laughs> จริง ไปเบิ่งกุ้งว่าสิได้หรือบ่ได้นะพี่น้องสิมานซำใด จะสวดอยู่ หมกชลี
ตื่นเฉพาะ
มาหาปลา
ได้โตละปลาเข่งปาน
ได้อยู่บ่ได้
มาหาสาวลาว ของขึ้นหน่วยใหญ่แท้ใช่ โอ้เอียน ได้เอียนน้ำพี่น้อง ต้มใส่ซาเขียว ใส่ปลาอีก เออ ได้ปลาเข่ง อ๋อพอดีต้มที่เที่ยงนะปลาขาว
ปลาเข็งเนาะ
ยังคือลายเดียวนี่นะ กุ้งอีพลอยได้พี่น้องลายดี
นั่นนะลูกมันจะแก้ว มีแห้งบ่วะ
เออปลาขาวกับลายอยู่เนาะ
ไหน ปลา
เก็บปลาพี่น้องเก็บปลา
เยี่ยมด้วยวะ
บ่ได้ยังดัดบ่
เองนั่นก็บ่คือ เล็กตัวและกุ้งเลย
ลุงตุ้งก็แต่งตัวมาอย่างดีมาหาปลาพี่น้อง <laughs> ตัวมาอย่างดีมาหาปลา เดี๋ยวอัน
รู้ว่ามาหาปลาแล้วแต่
เอาเนี่ย ปลายังปลาขาว
งตัวดีกว่านี้เนาะ
กุ้งก็มีเนาะ นี่ มายำให้พี่น้องเบิ่งมาสิว้าย
โซ่โซ่วะ
ยำข้าน้องขี้ตม เนื้อตัวนี้ งาม หาปลาพี่น้องหาปลา
ว่าได้เห็ดเป็ด
ปลาอะไรกินเบ็ดบ่
เออมันไหลมันเข้ามาหาลูก เนี่ยมันกันนี้มาเรื่อยๆมันก็หนีเป็ดมาเรื่อยๆมาหาเฮาเลย
อืม
ปลาน้อย เพราะว่าปลาใหญ่เลยเป็ดออก
มาโถ คือชีหน้าของเนาะ
ในไลฟ์พี่น้องในไลฟ์
ของน้ำพ้นเนี่ยเกือบตับกัน
เออ ของชาติสีอึ่งนี่นะ ชาติสีอึ่ง ส่องอีกเถื่อก่อน เออ มืดมืดมัวๆเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้กระแดดแน่ แต่ปลาเค็งใหญ่เนาะ มีแต่แม่ไข่จังเนาะ มีแต่แม่ไข่อะไรพี่น้อง เอามือเช้านี่ดูได้ใส่ เพราะว่า ถ้าตอนนี้ก็น้องนี่ก็ยังมีปลาใหญ่พี่น้อง ธรรมชาติสวยงาม
ปลาเห็นแม่ ก็อยู่กับแม่มันเพราะ
จะมีหญ้าสีเขียวเนาะเพื่อน
นี่ก็ปลาเก่งหน่อยไปแม่
ลุงต้นเพิ่นยืนชอบยังลุงต้น
ฮะ
ถ้ายืนชอบยังอยู่
เนี่ยรอบดักปลาคอเลย
ตักประคอเพิ่นว่า เพิ่นว่าบ้านบัดเดียวถึกรถ
สู้ให้เบิ่ง
เอาแหมาก่อนนะ
เดี๋ยวจะเรามันขึ้นมาอีกเนี่ย หาแหแล้วเนี่ย
เอาแหมาเจ้ายันติดโควิดน้ำปลาบ่หรือใด
มาไกลเด้ยันผู้ติดน้ำ
ไปก็ยัง บ่ทันแล้วปลายังเห็นดินแดงๆแดงๆอยู่พี่น้อง ตอนนี้
มื้อนี้ลงมือเองพี่น้อง ถ้าเบิ่งสิเป็นอะไรหวานแตกอยู่บ่เนาะ
วันปลาคอ
เบิ่งเด้อว่า
ลุงตุงลงมือเฮ้ยมีการถอดเสื้ออีกว่าซั่นจัดหนักเลยทีมงานเฮา
เนี่ย
ทีมงานเผาถ่านมาหว่านปลาสิเป็นจังได
ไปพูดอยู่เนี่ยลูกมัน
เฮ็ด
โอ้ยจะ
เป็นจังได
ไก่เคียงมาจัก
บ่ได้ตำบ่ ตึกตัก
ควมหมดแล้วลูกมันน่ะ
ตึกตัก
มันดักแล้วควมมันน่ะ ปลามันดักแล้วปลาคอ
ยิกเชื่อกันจังลง
เป็นจังได
ต้องอยู่นี่กันเนาะ
พี่น้องมารอลุ้นรอลุ้น รอลุ้นปลาคอได้พี่น้องเอ้ยแม่มัน
ยิงตีนไว้
เป็นจังได ตึกตักตักอยู่บ่
ที่ไปทางไหน
มีชะม้อยบ่
มันดักไปดัก
ไม่ใช่บ่กลัว มันบ่อยู่ใกล้ลูกมันเนาะ
เนาะแต่มันนั่น เนี่ยก็ไม่ถามมันต้นไม่ขึ้นละวานเนี่ยเนาะถือไว้ ไม่ขึ้นมาปุ๊บนะก็ใส่ซอกวานนั่นมันหนีไปบ่ไกลดอก
มันจะไปใช้บัดนี้
เรียกแล้วเว้นลูกมัน
เนี่ยลูกมันไปทางไหน กวนปุ๊บลูกมันก็มุดลงเลย
ผ่านแหกำลังงุ่มว่าซั่น ความกำลังงุ่ม
เห็นมันดิ้นกี่นี่แล้วเห็นมันดิ้นนี่
เห็นดีๆเนี่ยแต่ว่าที่ลูกมัน บกลัวมันมาจาก
ไม่ใช่มันอยู่นะมันอยู่เขา
บ่ได้บ่ เดี๋ยวเห็น
เอาเครื่องมาซัดนะ
ยังมาถึงมือฉันบ่
สอดลูกมันเลย บาดนี้ถ้าไม่กวนมันแบบมันบ่ขึ้นมาเห็นนะมัน
ลองหว่านไหลเบิ่งปลาพี่น้องหว่านเบิ่งไปเรื่อย เห็น
ซุ่มมันซุ่มถามมันขึ้นโอ้ยเรียบร้อยบาทเดียวเลยเนาะ
ปลาคอใหญ่
มันต้องขึ้นมาอยู่แล้วเพราะว่า มีใครกวนมัน บาดนี้มีคนกวนแล้วมันก็เงียบ มันก็ดักแนมลูกมัน
แม่นบ่อยู่อยู่
แม่นบ่เลย
เมื่อวานลูกมันวงแตกหน่อยหนึ่ง
เนี่ยบ่ได้มันมีหูมีนะแก
เอาอะไรหว่านปลาไปเลย
ถ้าเป็นขาตอนมันบอดว่าหน่อยเนาะ
นี่เป็นทาง ทุ่งนา ทุ่งบ้านทะโพเนาะพี่น้องเส้นนี้ หัวหาดทะโพโค้งคุณแน่บ้านด่านพี่น้อง เส้นนี้มันไปหอดกันเลย ทะลุไปเลยเนาะเส้นนี้ ในอนาคตอาจจะเป็นทางยางก็ได้ ได้ยังไม่ใช่ ได้ ไหลปลาคอไหลหอยหอยลายเดียว ไอ้นี่คือสิหอยลาย ใส่กระปูด้วย ใส่กระดกกระดกปานแฮอีกเนาะ ให้ใหญ่ได้ใส่มุ้ยปลาในบ่ ปีนี้ไร
ปลาวะ
นี่บ่ มึงตรงกับมันต้นเหล่าข้างหน้าหน่อยเนาะ <laughs> ยังกรึงยกยกอยู่ไม่ตำหรอวะ
คือบ่
ฮะ
ได้บ่
ปลายังครับ ฮะ
ยังบ่ทันได้ชูนเลย เดี๋ยวเห็นปลา
คือสับ
โอ้พวกหนาหนวดหนวด
เออ เป็นได้ตรงๆไปตาเห็นหน้าแซงอยู่บ่
ได้
เอาพี่น้ำใจได้ตลอดพี่น้ำ
<laughs>
ที่ให้
ว่าปลาไหลได้ไหน พอจะเสีย
ว่าแบบมันแห้งเอาเป็นไตรของของใคร
คือบ่ดูดไปนี่วะ
<laughs> ได้ถึงห้อยพร้อมเลยเนาะใส่
ได้นะพี่กายเนี่ยว่าจักสอบ
สี่
มือได้ดูดได้นี่เกิดยังไงเรื่องคันอยู่
<laughs>
เดี๋ยวแต่งตัวดีๆมาลงบัด
เออ
สงกรานต์
เอาแนวเอาแนวแก้ข้าวมาพร้อมเนาะ <laughs>